ดินเป็นกรดปริมาณปูนขาวจะใส่เท่าไหร่ดี อยากจะปรับสภาพดินเอะอะอะไรก็ใส่ปูนขาวจนบางทีใส่ปูนขาวจนดินเสีย สภาพดินของเราไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ควรที่จะใส่นะคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าดินของเราไม่เป็นอะไร ให้สังเกตที่ต้นไม้ในแปลงของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าปลูกอะไรลงไปแล้วดินยังสวย แล้วก็สภาพสดใหม่ดี แสดงว่าดินไม่ได้มีปัญหา ถ้าเป็นแบบนั้นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็อินทรีย์วัตถุก็ใส่ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่จริงๆ เราจะต้องมีเครื่องมือวัด pH ในดินค่ะ ตามร้านค้าออนไลน์ก็มีนะคะ มีแบบที่เป็นกระดาษลิตมัสแล้วก็เป็นเครื่องตรวจ pH โดยตรง เมื่อรู้ค่า pH ของดินแล้วก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าดินของเราเป็นประเภทไหน ดินทราย ดินร่วนปนทราย ดินร่วน หรืออาจจะเป็นดินเหนียวแบบนี้ต้องรู้นะคะ จะได้ประมาณการใส่ปูนขาวได้ถูกต้อง อีกอย่างหนึ่งที่ชาวสวนต้องรู้นั่นก็คือค่า pH ดินที่ต่างกันเนี่ยจะปลูกพืชได้ต่างกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นในสื่อวิดีโอหรือว่าใครปลูกอะไรเราก็จะปรับที่ดินเนี่ยตามพืชที่เขาปลูกแบบนั้นนี่เหนื่อยเลยนะคะ ยกตัวอย่างการปลูกทุเรียนค่า pH ดินที่เหมาะสมนั่นก็คือ 5.5 จนถึง 6.5 มากกว่านั้นหรือว่าต่ำกว่านั้นได้นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเกินนั้นต่ำกว่านั้นมากๆ ก็คือแบบอาจจะปลูกได้แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์มันอาจจะสู้ที่ดินแบบนั้นไม่ได้ มาดูค่า pH ของปูนขาวค่ะ pH อยู่ที่ 12.4 อาจจะเกินหรือว่าต่ำกว่านั้นได้ ค่า pH ปูนขาวนี่คือเป็นด่างมากเลยนะคะ ใช้มือเปล่าๆในการกำหวานนี่คือมือเปื่อยมือพองได้เลยนะ และนี่ก็จะเป็นตารางปริมาณการใส่ปูนขาวที่ต้องใส่เป็นกิโลกรัมต่อพื้นที่1ไร่นะคะ
ตารางนี้ก็จะเป็นตารางของดินทรายนะคะ
ค่า pH ที่ 5 4.5 4 จนถึง 3.5 ที่ค่า pH 5 เนี่ยเราจะต้องใส่ 200 4.5 700 pH ที่ 4 ใส่ 1,100 กิโลกรัม 3.5 อยู่ที่ 1,600 กิโลกรัม ทีนี้มาดูตารางดินร่วนปนทรายค่ะ ดินร่วนปนทรายที่ค่า pH 5 ใส่ 300 กิโลกรัมต่อไร่ 4.5 ใส่ 800 4 1,300 กิโลกรัมต่อไร่ 3.5 2,000 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นดินร่วนนะคะที่ pH 5 ใส่ 400 4.5 ใส่ 1,000 4 ใส่ 1,800 3.5 ใส่ 2,500 กิโลกรัมต่อไร่ ต่อมาก็จะเป็นตารางของดินเหนียว ดินเหนียวปนร่วน ที่ pH 5 ให้ใส่ 500 กิโลกรัมต่อไร่ 4.5 ใส่ 1,100 ที่ pH 4 2,100 ที่ pH 3.5 ให้ใส่ 3,000 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่นะคะ ถัดมานะคะนี่ก็จะเป็นตารางสรุปจากตารางนี้นะคะ ยิ่งกรดเยอะๆ ยิ่งต้องใส่ปูนขาวเพิ่มขึ้นตามลำดับ ชนิดของดิน ดินเหนียวดินที่แน่นก็ต้องใส่ปูนขาวเยอะขึ้นเช่นกันนะคะ ดินส่วนใหญ่ค่า pH จะอยู่ ที่เฉลี่ยแล้วประมาณนี้ค่ะ ถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะต้องใช้วิธีการแก้ไขด้วยวิธีอื่นร่วมด้วย ส่วนวิธีการปรับดินด้วยปูนขาวเนี่ยก็ทำได้หลายแบบตามกำลังที่เราสามารถทำได้ อาจจะใช้วิธีการหว่านทีเดียวแล้วก็ไถกลบผสม นอกจากใส่ปูนขาวแล้วเนี่ยอีก2สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือความชื้นค่ะหนึ่งเลยก็คือความชื้น ยิ่งดินแห้งความเป็นพิษของกรดจะยิ่งแรงขึ้น จะต้องใช้น้ำมาเป็นตัวช่วยในการเฉลี่ยค่า pH กันระหว่างปูนขาวแล้วก็ดินทำให้ความเป็นด่างในปูนขาวเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อดินได้ทั่วถึงน้ำต้องมีดินต้องชื้นและที่สำคัญก็คือการรักษาความชื้นในหน้าดินค่ะทำได้ด้วยวิธีการหาวัสดุมาคลุมดินหรือว่าปลูกพืชคลุมดิน ข้อที่ 2 ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออินทรีย์วัตถุค่ะ อินทรีย์วัตถุเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับความเป็นกรดทำได้ง่ายๆค่ะ ด้วยการหาอินทรีย์วัตถุเนี่ยมาถม ใช้ผสมดินเพื่อลดกรด หรือใช้วิธีการปลูกพืชคลุมดินแล้วก็ไถกลบไถผสมทำแบบนี้หลายๆรอบจนกว่าสภาพดินจะดีขึ้น นี่ก็เป็นข้อมูลที่ค้นมาให้รู้กันนะคะ ใครมีประสบการณ์ในการปรับดินให้เป็นกรดให้มีสภาพดีขึ้น สามารถเอามาเล่าบอกเพื่อนๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ